ค่ะ เป็นอย่างนี้ก็มาเห็ดเพอเวอร์อยู่มีผู้เดียวติเจ้า จังไดยังกล้าอยู่ผู้เดียว เห็ดเปิงขาลายยังพ่อเฒ่าเธอเอ้ย
สวัสดีจ้า มาจากเยอรมันค่ะ มาหาพีเฮดค่ะ <laughs> เพีย
มาหาพี่เห็ดค่ะ เก็บต่อพี่น้องค่ะเก็บต่อ
นั่นเบิ้งแน่น่ะนะเห็นบ่นั่นน่ะคุณน่ะ
ป้า เอาเอาเก็บเธอเก็บเก็บเก็บ
อุ้ยเจ้าของย่างไก่
เอามาเก็บพี่ก่อนเนี่ย
โอ้ยมึงแน่
นี่นี่
เห็นเห็นบ่เขาหาไงหาเขาคอยไปจังซี่ล่ะ เขาบ่หาเร็วได้ยังว่ามื้อนี้นั่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่น่ะ
เขาก็บ่ได้เลี้ยวเขาก็คอยไปคือกัน
ก็ยังว่าเขาว่าได้สุดแถวอยู่เด้มื้อนี้เห็นบ่ มื้อนี้แหละเป็นคือเป็นขี้มูกไหลฮะนี่
แมนอัน
ฮะมันเป็นไง
เป็นเป็นคือมันมันแดดมันร้อนมันเอ้าติเธอ
เออ แม่นละมั้ง
เอาเอาเอาสิดันให้อ่ะมัน
ถุงมือขาดได้บัดนี้
อยู่ในกระเป๋านี่ก็มี
สร้างมันขาดได้ดอกเห็ดอันนั้นดอกนึงมันต้องพี่เขาเห็นดอกนึงเขาก็นั่งหานี่กลุ่มนึงว่าหันได้บักหลายนึง
โอ้ยพี่ดอกหนึ่ง
เนี่ย
เอาทางนี้ป่ะเนี่ย
เห็นบ่เพียเห็นบ่นั่นเจ้าของย่างไก่ว่าหัน เห็นบ่นั่น
เห็นอยู่ค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นเห็นบ่
แมงวันมาอีกแล้ว
มื้อนี้บ่แม่นแมงวันเด้อมื้อนี้ยุง เพราะว่ามันครึ้มแล้วมันเอาอ่ะ
เอาแหง
ขี้มูกกะไหลโอ้อันนี้มุนโอ้ยแต่เสียดายแท้
มันกระดอกง่ายยี่ได้ละ
แม่นอยู่ เห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่น ขามันงามงามเห็นบ่นั่น เอาขี้เหงื่อออกก่อนดีๆเนี่ย
บ่มันสิบ่ได้ไปนั่งตัดขาให้ผู้เฒ่า
เบิ่งติ
ฟังเสียงรถเมล์รถไฟอีก
พุ่นน่ะเห็นบ่นั่น
เห็นแล้ว
พี่
เก็บทางนั้นมา
ว่างหันนั่งเปะไอ้แหลบแตบ โอ้ย ท่านพี่หาผัวยากปานนี้ได้ผัวดีมันก็คุ้มอยู่ได้เนาะ
โอ้ยขันมันได้งามๆจังซี่มันก็สิดีอยู่แล้วหว่า
ตั้งขี้มูกจักบาทกัน
เขาก็เป็นเป็นไหลซิด
อืม นี่นี่แหละเป็นขี้มูกไหลวะเนี่ยเอ้า
มันเอ้า โอ้ตายขอโทษค่ะมือค่ะปะโต้อีกแล้ว โอ้ยอันน้อยๆนี่ก็บ่เอาดอกเธอ
นะเอาโลด
โอ้ย
แต่ว่ามันงามอยู่เด้
มันงามอยู่มันขายาวอยู่
นั่นเห็นบ่นั่นขามันอวบอยู่เด้
อืม
ได้เห็นแล้วก็เอาโลดเนาะ
ขาอวบคือปะยายเรียนว่าเห็ดตะหลูอยู่
นั่น อืมเห็นบ่นะ
สิไปส่งตำบักหุ่ง
นั่น โอ้น้อยก็เอาได้นี่ เป็นไงว่าถ้าเขาเก็บ เก็บแล้วเราจะเอื้อนเพิ่นมา
เออ
ช้าเขามาอีกเด้อ
อีหยังก็
เก็บแล้วแล้วจังเอิ้นฉันมาสั่นอู้พี่กลุ่มหนึ่ง
เออ มาเอากุ้มนี่ซอยกันกัน
อยู่ทางหน้าเธอ
พี่ทั้งหน้าแม่นเหมือนมาเอาซอยกันกันเลยมันได้ไปพร้อมกัน
โอ้คนอีกคุณน่ะ
เออมาเอากลุ่มนี้กันนี่
หลายอยู่เด้ พี่อีกคนว่าพี่อุ้ยพี่ทางหน้าพี่
จังหวะ
เธอทางนี้หลายอยู่เห็นบ่เขาก็ค่อยๆเก็บไปจังซี่แหล้วเห็นบ่
เออเออเออ
ทางเธอก็เอามีดตัดไปพร้อม มันดึงออกบ่ได้เขาก็ตัด
มันแตก มันแตก
แม่นอยู่ เขาจะตัดมันหลายมันแตก คุณมันไปเรื่อยๆเห็นบ่คุณ นี่มันเป็นจุ่มจังซี่ฮะเที่ยก็ตัดเอาโลดนะ
เนี่ยเอาตอนเสียบเอาตะดอกน้อยๆโอ้ย
นี่ เออนั่น โอ้ยบอกแม่
พ่อก็เว่าผิดเว่าถือกโอ้ย
หางเทียมก็ตัดเอา
ว่าสิว่าเสียบเอาแตะดอกใหญ่ๆดอกน้อยๆก็จงไว้ผู้เพิ่นกินลุ้นพอแล้วมันน้อยหันนี่แม่
เอาหางเทียมมันก็ไปถือดอกเออนั่นคุณค่ะ
งามแล้วเนาะ
เออมันเป็นล้มๆ
ให้มันจังสิล่ะมันจังเย็น
เห็ด เป็นเอาเอาเห็ดออก ขี้มูกก็ไหลลิดๆอยู่นี่แม่
เป็นคือเฮายืนบ่ฮาบ้านเฮาเป็นผู้เดียว
อือ เอามื้อนี้คือส่งขี้มูกไหลว่าซั่น บ่ได้ เอิ้นหากันมื้อนี้
บ่นั่งอยู่คนละแก่ทาง
ต่างคน อืม
โอ้ยนั่งอยู่คนละซอย
ได้ยินแต่เสียงหัวเอ้า พ่อคนไทยเด้อนี่วะ
พ่อแม่ปู่
เออแม่ปู่มาเต็มมื้อนี้
เออแล้วเมียแล้ว ได้ศูนย์แล้ว
บ้านเรา
พี่น้องค่ะ ฮะ เขาก็ว่าสิ เอามาอยู่มื้อเช้านี่เว้าไปเว้ามาก็ลืม โอ้เนี่ยนั่นดอกงามๆเออขนาดค่อยๆเฮ็ดดินี่
ฮักเขาหลอก กัน นั่น
แต่สั่ง
มาค่อยๆดึงฮักคอหลอก โอ้ย มันโผล่อยู่ในดิน หาคนตัดเอาแต่ดอกมัน
เอา บอกไหมมันโผล่อยู่ในดินพะนะ
มันโผล่อยู่ในหญ้า
เออ วางซะนะเห็ดมันอยู่ในดินก็โผล่อยู่ในดินนะ
บ่ผิดบ่ถูกมันได้ผัวแต่น้อย
แม่นบ่มันเสียเส้นแม่นบ่ <laughs> เม็ดเป็นหมดติเนาะอันผู้ใดผัวแต่น้อยยกมือขึ้นเด้อผู้ใดสิสารภาพ พี่บุญมี
ได้ผัวแต่น้อย
ผู้ใดสิสารภาพยกมือขึ้นเด้อค่ะเด้อ
บ่ผิดบ่ถูก
ว่าผิดว่าถูกได้ผัวแต่น้อยพะนะ มันแม่นบ่ มันก็สิแม่นล่ะว่าผู้ขาก็เป็น มันก็สิแม่นยายตาก็เป็น คันผู้ใดโอ้ย คันผู้ใดบ่เป็นก็ เถียงมาเด้อค่ะเด้อ
ดูตำหน้าตำหลัง ลงหน้าลงหลัง
นี่ค่ะ ทุกคนละ
เป็นอีหยังแบบที่ ผัวแต่น้อยมัน ตำหน้าตำหลังลืมไว้ ไม่กินยาคุ้มหลายตายปีหลาย
โอ้คักเนาะพี่น้องกินยาคุมหลายปีหลายเลยขี้ลืม
อืมขี้ลืมขี้ลืม
จะโอ้ยโอ้ยยังดอกนี่ก็เลย
มันหัก
ก็เลยได้แนมเบิ่ง
มันหักมันหัก บ่พี่เห็นบ่เห็นพี่เห็นผู้น่ะโอ้ยผู้น่ะ เห็ดเห็ดเห็ด
ผู้หนึ่งมีมือเดียวซะละ
อืม พี่
พี่กันพี่น้องเพิ่นว่าให้พี่ มันเป็นแต่พี่เขาก็จังพี่เนาะโอ้ยพี่น้องค่ะ
พี่กับบ่ได้
อันนี้จะได้เอาสองมือบัดนี้
มันบ่พี่มันก็แตกนี่มันอยู่นอกใต้นี่
แม่นก็หันเอากระนางแก้ว่าสั่น
มันบ่พี่ก็แตก
อืมอืม นี่เออแต่
มันอยู่ใต้หญ้า หญ้า
อืม
คาบมันไว้ใบมัน ใบหญ้าคาบมันไว้มันได้แตก
มันก่อกันไปหมดนี่บ้างเนี่ยบ้างเนี่ย
อืมเกาะกัน อันเฮาบ่
นั่น
ค่อย
ขนาดค่อยๆยังแตก
แตก ถ้าเฮ็ดอันนี้มันแตกง่าย
เขาจะมาปั่นจักรยาน อืมเนี่ย หันพ่อดอกง่ายๆได้คอยแกะเอา
มันอยู่ใต้หญ้า ใบหญ้ามันปลูกมันไว้มัน แตก
โอ้ยพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อ มาแหวกหญ้าช่วยกันเด้อ นี่ค่ะ
มันตายมันแต่มันหาเขาป่าเก็บเห็ดมันเอา
โอ้ย
จักมันจักมันบุญบุญหรือมัน
ค่อย
กามกรรม
ค่อยย่านค่อยเหยียบค่อยละสิสุกสิเสียนอยู่
ป้าดอกนี้มันสวยกว่านี้ดี มันหักเขาเป็นขี้ดินเนาะ บ่แตกดอก
เบิ่งหอมสิไปน้ำนี้เด้อนี่ มันจะไปทับ
แม่น
พี่แม่ปูว่าหมากอันนี้ก็กินได้ หมากกันดำๆนี่
ว่า ก็ว่าอยู่ มันก็เป็นตากินได้
ออกส้มๆมันหวานๆจืดๆจังไหนดอก
กินแล้วมันบ่
กินแล้วเด้อ แม่ปูแล้วพากิน
ย่านตายย่านตายให้ฮะ
ไม่แม่ปูแล้วยังบ่ตายนะเรากินก้อนเนาะ
ติ
อืม
บ่แม่นย่านตายย้อน ก้อนลูกเด้ย่านตายหาผัวบ่ได้อีกจักคน
โอ้โอ้ย ขากล้องกันถือมือบาด
เอานี่เด้ หน่วยหนึ่งโอ้
เอาก็ยังเอาไปเหมิดก็ยังวะ
พุ่นน่ะโอ้พี่เอาพี่ปักพุ่นน่ะ
ว่าแตะเพิ่น โอ้กระตาข่อยเฮีย
พุ่นน่ะ
กระตาค่อยคว่ำ
นั่นน่ะมาตั้งดอกเห็ดน่ะพุ่น
เออมันบ่เห็น
พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่นั่น
ตั้งกล้องขาคนกันพี่น้องหวานหวานจืดๆพี่น้องขาได้ตั้งกล้องแบบนี้แหละพี่น้องขา
จืดดิ เอา หวานหรือก็จืด หวานหรือก็จืด
วันนี้มันนั่นพุ่มมันนี่มันเป็นอันลองกินบางในโอ้ยอธิบายว่าถึก
ดิ
ห่วย พากินอยู่ว่าตายดอก
ดิมาซักเด็กๆแบบนี้
สักแดกๆอะ ลูกเธอละได้สมบัติ
เออว่าแล้วว่าท่านได้โอนให้อยู่
แม้นบ่โอนเขาก็ได้เด้อ
ว่าจะ ว่ามันจะของบ่ตายไว้ กินถึกมากไปแล้ว กินถึกมากซักแน่ๆเขาว่าให้กินหมากอันนี้ไปกินหมากอันอื่นตาย ตายตายบ่ได้สร้าง ลูกสร้างเต้า เออมันเป็นจืดจืดที่เดียวเนาะ
มันเป็นหวานหวานจืดๆกันยังวะ
แต่ว่าทุก กลับกล้องมาเบิ่งได้พุ่นน่ะนั่นเห็นบ่งามงาม
เก็บ อืม กำลังสิกลับกล้องให้พี่น้องเบิ้งน้ำ
นั่นโอ้ย นั่นโอ้งามงาม ตีออกไปโอ้พี่อีกพุ่นน่ะเห็นบ่
แดดไหลเบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ยค่ะ
อืมเห็นบ่โอ้ยแตกแล้วโอ้ย
อาตีนั่นน้ำเถอะ
อืม เป่าปั่นตีแถวนั้น พี่
เออพี่โอ้ยลืม
โอ้ยบอกให้กันตีปั่นบอกให้ยกดากแก้วนี่
เขาว่าแหกเขาว่าเพิ่นว่าแวกว่าซั่นว่าโอ้
เอาเอา โอ้ยแต่เบิ่งเนี่ยโอ้ยมันแตกแล้วแม่พุ่นน่ะ โอ้ดอกนี่อย่าแตกเด้อนี่งามๆนี่ อืมโอ้ยขาขาดเครื่อง อืมเบิ่งเนี่ยโอ้งามงาม
มุน มุนไอ้เงี้ย
อันนี้เด้ มันไอเนี่ย
เออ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 ทางพี่ทางพี่
เดี๋ยวเขาเอาดอกนี้กันไหมนั่นขาดซ้ำ โอ้มันคือพลอยเถอะเลยฮะมันถือ
คันถึกน้ำห้อนแล้วผัด
แข็งเนาะ
แข็งดีเถอะเด้
นั่นเด้ดอกนึงเนี่ยพี่เอาเนี่ย จะได้มัน นั่งเก็บเก็บก็นำบาน
เครื่องบอก
มันเป็นนางหอดทับหอดเห็ดคุณดู
จากมันห้องบ่เป็นเด้
เออ ก็ว่า ขนม ก็คือปวดตัวจัง
ปวดกระตดรถ
เห็นคนเหรอ
<laughs> สิได้ยินเสียงกวกๆว่ามันกวางมันคน
กินอันนี้ก็
สวัสดีจ้า ได้บ่
ได้พอได้กินอยู่
มาจากทางไหนเนาะจ้ะ
โอ้มาจากแฮนนี่
มาจากแคนนิ่ง เพิ่นมาใกล้ก็เฮาอยู่
มาจากใส่เนี่ย
มาจากหอเซินค่ะ
อะไรนะ
หอเซิน
โอ้ มาจากโฮเซนเลยเนาะ
<laughs> ทางพุ่นบ่มี
มานานแล้วบ่
มาฮอดนี่จักโมงเทื่อเที่ยงติ
เที่ยง
เนาะ
ทางพุ่นบ่มีเห็ดเหลียงให้เก็บค่ะ ก็เลยได้มาไกล
อ๋อ ก็เลยมาแถวนี้
จ้ะ อยู่แฮนนิ่งก็หลายคือกันตัว
มันมีป่าแต่เห็ดไอไข่โยแฮน
อุ้ยเห็ด เออใกล้ๆแถวบ้านเขาก็บ่เว้าน้ำเพิ่นว่าหั่น <laughs> เขาก็ขวกกระถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่โคราชว่าซั่น พ่อผู้คนไทยค่ะเลยชวนเพิ่นนั่น ย่างน้ำกันแล้วมาผู้เดียว ชวนเราออกไปกินตำบักหุ่งโอ้ยนี่แหละพ่อคนไทย ใจดีเลยสั่นว่า คนโคราชกันเองเพิ่นว่า อืม นี่ ฉันเข้าป่าฉันบ่ขาดได้น้ำเธอเอ้ย ขาดน้ำบ่ได้เด้คนเฮียหลาย ตายลองงองเลยเด้ บ่แม่นน้ำธรรมดาใช่นะฉันยัดใช้ช่องแข็งมานะ เดี๋ยวขอบคุณค่ะ ค่ะ แม่นหยังนี่คือมาเฮ็ดเพอเวอร์อยู่มีผู้เดียวติเจ้า ฮะ จังไดยังกล้าอยู่ผู้เดียว อืมเห็ดเผิงขาลายยังบ่เฒ่าเธอเอ้ย เออ อืมเกือบอีกแล้วค่อย บ่บ่ได้อยู่ได้อยู่บ่เท่าบ่เท่า ดอกก็แข็งแข็งอยู่นี่ ฮะ เดี๋ยวมันของก็ขึ้นอย่างหัวมันก็ชิพลูพิลี่อยู่เด้แม่นบ่อันนี้ แม่นน้ำหมากหรือแม่นขาลายน้ำหมาก สีมันคล้ายๆกันพี่น้องค่ะคันดอกมันอ่อน โอ้ย โอ้ บ่ค่อยสำบายกับเข้าป่าผู้เดียว โอ้ยพี่น้องค่ะเอ้ยมาแหวกแถวนี่บ้าน <laughs> มาแหวกทางพี่บันนี้กันมักแหวก เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยสำบายตาบ่ค่อยเห็นหงเข้าป่าผู้เดียวตะลิตน แค่มาเป็นลมเป็นแรงเนาะ อืม แม่วิมาแบกกัน นางมักแบกนางพับเพียบ ใส่รถได้นาง นี่ค่ะ ก็ผุดดอกหนึ่ง สิล่ะ จะได้อ้อม เดี๋ยวเห็นปะ ปิดปิดเนี่ย น่ะ ดอกบักงามเออจะพอแตกเด้อ น่ะ มีอีกบ่ มีอีกบ่พะนะ เราขับรถมาเองมั้ง กองไว้พุ่นกัน โอ้ย เหี่ยวแห้ง โอ้ยว่าสิว่า เหี่ยว เหี่ยวแห้งพะนะ เว้าหยังก็เว้าผิดเว้า โอ้ แล้วก็สิย่างแล้วเห็นแล้วจังสิเก็บแล้วว่า โอ้ย ก็มามุดดินแกนขึ้นให้เนาะเจ้าก็เลย ดอกน้อยค่ะ ดอกน้อยเต็มเลย ไปละเห็นทางพี่ว่าหันแบบแบบ โอ้ย สะพอนเป็นงัดยากๆทั้งในก็ยัง อีกดอกหนึ่ง ขาไปงัดที่กับต้นนู่นน่ะ ไปทางพุ่นเลยจ้ะพุ่นทางพุ่น โอ้ย โอ้ยมึงนะพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่จ้ะ แห้ง มันนี่แห้ง แดดส่องแล้วหลาย แดดเลียแล้วค่ะโพด เนี่ย อืม โอ้ย สาแน่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ มันสิแตกไหม มันก็บ่คือเก็บเห็ดเพิงเนาะค่ะเนาะ ดึงเอาดึงเอาโลด อันนี้ อันนี้ เออโอ้แต่ ทิบกับว่าถือตา ไปแล้ว ขี้มูตะไล มีน้องคนหนึ่งอะนะ ว่าโอ้ตาย นั่งรถละก้นขี้ทางละ เพิ่นเฮ็ดช่อง เพิ่นก็เลยว่าน่ะ เพิ่นเฮ็ดช่องเกี่ยวกับกินกับหยังสิล่ะ เพิ่นเลยว่าคนเบิ่งของเพิ่นบ่หลายก็เลยว่า เปลี่ยนแนวติละนางซั่นดอกว่า อันหนูเก็บเห็ดบ่เป็นแหมว่าซั่นหนูบ่รู้จักเห็ดว่าซั่นว่า มานำกันก็ได้ซั่นดอกคันบ่รังเกียจซั่นดอก มีหนังสือสองเล่มว่าซั่นหั้งเก็บเห็ดบ่เป็นแล้วว่ะ เบิ่งมื้อนี้ค่ะ ดอกเห็ดตุอุติ แม่วีเอ้ยข่อยไปบ่เป็น คันบ่รังเกียจยายตาเว้าดูปากดูซั่นดอก ข่อยว่าพี่น้องค่ะ ออกตัวไว้ก่อนละข่อย เป็นคนเว้าดูน่ะ ดอกน้อย นั่งใส่รถละ โอ้ยหอยข้าเจ้าเอาเหล็บเปียงเดียว เก็บเห็ดว่าเงียบเงียบ กดบ่นอข่อยเนาะ กดกล้องบ่นอว่างหัน พองสิก็ได้ง่ายเนาะค่ะเนาะ พ่อดอก ใหญ่ๆบานๆจังสิ บ่หาแตะบานดอกค่ะซ้ำนี่ก็ หรูแล้วนี่ นี่ค่ะ เก็บเห็ดผู้ให้ที่ยายตามือนี่ มือเดียวนำ สู้ให้สู้มือหรอปะ บ่เคยเก็บเห็ดผู้ดีน้ำข้าเจ้าเป็น ผู้ให้คือตะของนี่แหละ นี่ค่ะ ว่ามันหัวเห็ดหลังโอ้ยว่ามันหัวเห็ดเผิงขาลาย เห็ดพ่อบ่ออยู่ อันนี้เด้ได้บ่นี่ โอ้ยไปแล้วค่ะ อ่อนยบยบแล้ว อ่อนยบยบแล้วจ้า อันนี้ก็ได้แต่ดอก มาจิ้มเห็ดเหลืองต่อค่ะ ไว้เขาจะเอาหญ้าถมไว้ คือ มันทรงคือไปจังสัน นี่ค่ะ อืม แดดออกเห็นหงหยังบ่เนาะบ้านนี่ คนเก็บบ่เห็นหงหยังแล้ว ขายังยาว จะละเห็นดอกนึงอยู่ใต้ต้นไม้นี่ ดอกหนึ่งพะนะพี่น้องค่ะแล้วเบิ่งนี่ บ่ดอกเด้ นี่ค่ะ เมบดีพี่น้องค่ะเมบเข้าเงาไหม นี่มันก่อกันอยู่ ไอ้เนาะ ซุ่มดอกขึ้นมาบ่ได้ก็มี มันเลยงัดกันอยู่ทางในนี่ ฮะ พอละเอาบ่ได้ละ มันสิมุนหมดละ นี่ค่ะ โอ้ยปุ่นดอกนึง ถ้ากินข้าวน้ำกามันจังบ่เมื่อย ได้ยินเสียงหมูเจ้าอยู่พะนะแล้วก็บ่ไปใส่ โอ้ เราเห็นแล้วก็สิเก็บเอาละ